ดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้ะ หลังจบไลฟ์สดแล้ว เสิร์ฟพุงไปพร้อม นี่ก็ได้เวลาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ตำเสร็จเรียบร้อย ใส่บักกอกพร้อมเรียบร้อยแล้วจ้ะ เมนูพร้อมเสิร์ฟ นี่จ้ะ ตำมะละกอ มา ข้าวเที่ยงจ้า ข้าวเที่ยง ลงไลฟ์แล้ว กินข้าวเที่ยงจ้า ข้าวทอดปลา ไก่ก็มีจ้า ไก่ แป๊บหนึ่ง ผักต่อ ดีจ้า นี่ผักจ้า ผักแกล้ม ส้มตำ ส้มตำ ปลาปะย่าป๊อกป๊อก ไก่ย่างก็มีจ้า ไก่ย่าง ไก่ย่างเพิ่นมาให้ ใส่ไว้ ไว้ลูกสาวคือ กินกับปลาย่าง นี่จ้ะ หน่อไม้ ของฝาก ของฝากหน่อไม้ บ่ทันได้ต้ม นี่ก็ส้มตำเนาะ ที่เข้ากันอยู่ บ่ได้ต้มอยู่ กินแค่นี้ก่อนละจ้ะ ลงไลฟ์แล้ว ส้มตำ ปลาทอด ปลาแห้งซื้อมาจากบ้าน ก็มาจากอุบลจ้า ก็ส้มตำ ส้มตำแบบบ้านๆ เขาเลย ผัก คำน้อยๆ มันบ่แซ่บ หุง ตำบักหุ่งมันต้องตำคำใหญ่ๆ กินมือเลยจ้ะพี่น้องเด้อ บ่ได้กินซ้อนกินส้อมหรอกจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ตัวนี้ละ กินกับลาบก็แซ่บ ก็แซ่บ มันน้องหาเก็บในคลอง ในเมืองซื้อเอาจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกการเม้นต์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้บ้านเต็งตองชาแนลค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ